มันคนหลายคนห้ามกันจะได้ อันไหนไม่ยังไม่ได้ตาม โคนนะกะ ได้ตาม อ๋อ
สุขี ทีฆายุโก ภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค ภิวัฒนสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง อาลังภาสิเม อากาสิเม ยาติมิตาสกาจะเม เป ตา
พ่อพระครูสถิตธรรมาภินันท์เจ้าคณะตำบลเขตหนึ่งวัดตำบลแม่กาเขตหนึ่งขอบคุณท่านพระครูไพศาลนะครับ ท่านรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนวัดประตูป่า ขอบคุณครูบาอาจารย์เจ้าทุกรูปทุกองค์นะครับมาเป็นสงฆ์ในพิธีวันนี้ด้วยความนอบน้อมด้วยความเคารพด้วยความกตัญญู ต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูปัญญาวัฒนคุณครับ ครับก็เมื่อหลวงพ่อได้อู้ได้จ๋าได้ฮือข้อคิดได้ฮือหลักคิดไว้นะครับว่า เราจะทำจะได้คืองานศพของหลวงพ่อท่านพระครูปัญญาวัฒนคุณนั้น ได้สำเร็จเสร็จสิ้นได้งดงามได้เหมาะสมกับฐานะของหลวงพ่อ พี่น้องมีเมตตาจิตมีฐานะมีกำลังอยากจะร่วม รับเป็นเจ้าภาพรับประสาทศพของหลวงพ่อได้เลย นะครับท่านรับได้เลยนะครับ ว่าเราจะเข้ากันที่5 คนสักหมื่นได้ก่อน ความเสียใจในวันนี้ด้วยความเคารพตื้อ กับ พี่น้องศรัทธาประชาชน ถ้าเอาเปิดทำบุญประชุมเพลิงก็ขอเชิญพี่น้องมาร่วมกันอย่างเงี้ยมากันนักๆมากันหลายๆ ขอให้พวกเราได้มากันแสดงความกตัญญู แสดงความมุทิตาจิตแก่หลวงพ่อเป็นวาระสุดท้าย เอาโต๊ะหมู่บูชาขึ้นไปตั้งด้านทิศตะวันออกนะครับเอาลูกเอาสาลูกเอาพัดยกตั้งมาเดินตาตั้งตั้งมาเดินขึ้น ครับ ตอนนี้ร่างของหลวงพ่อจะได้ขึ้นนอนบนกุฏิเด้อ ขอบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับได้กราบได้ไหว้ได้สักการะบูชาท่าน เป็นวาระสุดท้าย ครับเป็นถึงว่าแม้ดินจะปกลบกายวายสังขาร ไฟจะเผาผลาญร่างกายมาลายตุน แต่ความดีมีอยู่คู่กับตุน ช่วยเทิดทูนแทนชาติที่จากไป ตอนนี้หลวงพ่อรับแล้วรับอย่างวันนี้ว่าตื่น รับอย่างธรรมดาเชื่อว่าเชื่อว่าเจ้าที่ที่ดินฮับรู้ฮับทราบ นะครับบุญญาบารมีหลวงพ่อสร้างไว้ทำไว้ นะครับปกปักรักษาบรรดาพ่อแม่พี่น้องก็คือได้เจ็บได้ไข้ คือได้สุขสบายขึ้น นะครับในพระราชทินานามพระครูปัญญาวัฒนคุณ
มีบอกสุดม อันนี้มันมา